เมื่อนี้ฟ้ามืดครึ้มตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาดามโมโคนะคะ ชนบทอากาศนี่ก็ครึ้มตลอดนะคะ ฝนจะตกไหมเนาะตากผ้าที่บ้าน วันนี้นะคะก็ ไปตามชนบทเหมือนเดิมนะคะ ข้างทางก็เขียวบ้างเหลืองอร่ามบ้างนะคะ เก็บเกี่ยวยังบ่เสร็จเนาะค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะจอดเลี้ยงน้องหมาด้วยนะคะแถวนี้นะคะ ไม่ได้ผ่านนานมากแล้ว ดูค่ะข้าวของพลุงพลังเต็มไปหมดเลยนะคะข้างล่างอีกพี่น้องเอ้ย หมวกกันน็อกถอดหนักหัวนะคะ ใส่นานมากนี่หนักหัวเหมือนกันนะคะ ทางแถวนี้ก็เปลี่ยวพอสมควรนะคะ เราก็ไปเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้มาดามโพด้วยนะคะอุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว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  มีมีผู้ชายหนึ่งคนนะคะอยู่ตรงนี้ อันนี้อันเฮือนผู้ใดคะตรงนี้เฮือนเจ้าบ่บ่จ้าคือกัน ฮะ อะไรนะคะ อ๋อมาใต้นก โอ้เขาอยู่อยู่เนาะเฮือนนี่ อยู่บ้านใดคะ เจ้าอยู่บ้านใด หน้าโพบ่ไกลบ้านใดนะคะ อยู่เลาะๆเฮานี่ ไม่ไกลแต่ก็ใกล้พอสมควรนะคะ โอ้ย เนี่ยบ้านหลังนี้นะเขาอยู่ไหมเนาะ อยากจอดเลี้ยงหมาเขาจังเลย แต่เฮ้ยวันนี้มีน้องหมาไหมฮัลโหลฮัลโหลน้องหมา อยู่ยังบ้า ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยมีจักรยานสองคัน เจ้านายเจ้าไปใส่ โอ้ย เฮ็ดจะได้นะอยากจอด ฮะเจ้านายแก อยู่ไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลจำกันไม่ได้บ่ มาที่ไรก็ไม่เคยเจอนะคะจะจอดเลี้ยงน้องหมา เลี้ยงน้องหมาก่อน คนน่ะบ่เห็นดอกเห็นแต่น้องหมานะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะได้ละคอย เอาเอาถุงนี้แล้วกันนะคะ จำกันไม่ได้บ่ อ๋อวิ่งมาจ้อยๆเลย เดี๋ยวเก็บกุญแจก่อนฮัลโหลจำกันได้ไหม ฮัลโหลจ้อยจ้อย โอ้ย มีแต่จักรยานพนอยู่สองคันนะคะ น้องหมาเหลืออยู่สี่ห้าตัว สวัสดีค่ะอ่ะเปิดหน้ากันอ่ะเปิดหน้ากันจำได้ปะจำได้ปะอ่ะเปิดหน้าแล้วจำได้ปะ ฮะเอ้ยจำได้ปะ โอ้น้องหมา มีใครอยู่ไหมคะ ไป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  เอาอาหารแล้วก็สีเฝ้า เฝ้าออกจากนี่ดอก มาเลี้ยงน้องหมาเพิ่น นี่กระป๋องน้องหมาแน่ๆเลย ใช่ไหม เดี๋ยว ให้อาหารเพิ่นก่อน มา โอ้ยเจ้าก็จะเฮาหลายปันเจ้าบ่เคยกินน้ำ มาเดี๋ยว เอาก็กินที่ละน่ะ กระป๋องหมาเพิ่นมีตั้งหลายกระป๋องนะคะนะกระป๋องหมานี่กระป๋องหมา กินเลยลูกกินเลย มาย่ำใดก็บ่เคยพ่อเจ้าของบ้านจักเทื่อไหม ฮะ กินเลยกินเลยค่ะ กินเลยลูก อยากพ่อเพิ่นคือกันแต่ว่าไม่เคยพบนะคะ มีอุปกรณ์การทำครัวทิ้งไว้อยู่ ไฟก็ยังอันนั้นอยู่นะ กินเลยลูก จอยแห้งพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ กินเลยกินเลยแม่บัว กินเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้อีกถาดหนึ่งนะคะ กินกินกิน ตัวเป็นแผลเต็มเลยอ่ะ เหลือสองตัวนี้ปะ ตัวน้อยๆนี่ฮะสองตัวนี้ปะ เนี่ยเหลือสามถาดนะคะ เสียงยังฮะ เสียงเหมือนคนเดิน กินเถอะเด้อลูก กิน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  กินเลยกินเลย กินเลยกินเลย กินเลยเดี๋ยวไปกันนะ เดี๋ยวเราจะเจอข้อหาบุกรุกอีก ไปกันนะ ได้ปะ เดี๋ยวเทให้อีก กินเลย ไม่ต้องห่วงความเห่าหรอก จะสิเห่าให้อย่างเดียวดิมา มามามาเทให้อีกหน่อย จะกับเป็ดไก่จะไก่เพื่อกับหิวเพื่อกันอ่ะ ให้ไก่ก่อนห้อยให้ไก่อ่ะ เดี๋ยวห้อยให้ไก่ก่อนนะคะ อึ๊บเด้อ ห้อยให้ไก่พร้อมเอากิน ขี้ห่วงมานี่ก็ได้ เอานะจอยเอา กินเลยค่ะ กินเลยกินเลยเนาะ โอ้ย โอ้ยเนาะ ไปก่อนหมามันเห่า ไม่มีแต่ภาพเลยอะ ให้กินแล้วยังเห่าอีก กินเลยลูกกินเลย ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว เห่าข่อยดีเพื่ออย่างนี่ เฮ้ย แวะก็เลยผ่านมาแถวนี้นะคะก็เลยแวะให้ด้วยความตั้งใจด้วยนะคะถึงแวะมานะคะ เดี๋ยวน้องหมาเขากินแซ่บๆเลยอย่าไปอยู่ใกล้เขาเขาไม่อยากให้เราอยู่ใกล้ คนน่ะพอเมา โอ้โอ้โอ้ ไก่ก็กินนะคะ มายามใดก็บ่เห็นหัดเจ้าของเฮือนเพิ่นก็สิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ่นละนี่จักรยานเพิ่นจอดไว้นี่นะคะ จักรยานเพิ่นนะคะ เดี๋ยวจะมาเลยไปใกล้เลี้ยงไว้นะคะ โอเคเด้อเดินทางไปแล้วไปแล้วอ่ะเทให้มันเพิ่มก่อน เดี๋ยวมันสิบ่มีกินอีกอ่ะ มามาแม่เทให้ก่อนนิดนึง ย่าเฮา อู้เนาะ จอดแต่สิเฮาค่อยไหม ไปแล้วเด้อ แน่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  อย่าทะเลาะกัน ไปแล้ว คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดินทางไปต่อก่อน ระหว่างทางนะคะ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเปลี่ยว <laughs> ร้องเพลงไปนำ เหมือนญาติบ่มี ไม่รู้จักคำว่าโชคดีโอ้ มีขวด ขวดน้ำเมาด้วย ที่มีวันนี้เพราะมีแรงใจ นะดีที่มีคนหา หานกแล้วค่ะ โอ้ยอาหารหมาคอย โอ้พลุงพลังหมดเลยค่ะกาแฟกาแฟเต็มไปหมดอ่ะ โอ้ ทั้งน้ำทั้งกาแฟกาแฟ ทั้ง โอ้หลายอย่าง แต่ถ้า เจอคนน่าให้เราก็จะให้ไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย ไปกันนะน้องหมา น้องหมาเหลืออยู่ประอยู่สองตัวนะคะแต่ก่อนมาเป็นสิบค่ะ คนเคยสิแจกจ่ายผู้อื่นไปหมดแล้วล่ะ อุ้ยแวะมาให้กำลังใจ ไปเลยด้า วันหลังจะมาใหม่ไม่รู้วันไหน ป๊อปปอย ไปทุกคน ชีวิตของฉัน แต่ละวันแต่ละมือ อ่าทางไปให้ไปหน้าคุณ อุ้ยอุ้ย อ้อยอ้อย เธอทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเป็นคนสำคัญที่สุด คลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ให้กำลังใจมาดามเมืองโพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ